เอาล่ะสวัสดีครับทุกท่านนะฮะ ก็ วันนี้ครับเราจะมาเล่นเกม Leo Red Carpet Rampage นะครับเกมนี้ก็เป็นเกมที่ ล้อเลียน Leonardo DiCaprio นะฮะ ก็ถ้าคนที่ติดตามดู การประกาศรางวัลออสการ์มาตลอดนะจะรู้ว่า Leonardo DiCaprio นี่ไม่เคยได้รางวัลออสการ์นะฮะแล้วก็จริงๆแล้วเขาสมควรได้นะผมว่า สมควรได้มาหลายปีแล้วก็พลาดทุกปีเลยนะฮะล่าสุดก็ เรื่อง The Wolf of Wall Street นะฮะ นึกว่าจะได้และดันไปพลาดให้กับไมเคิลแมคคอนนาเฮนะครับจนมันเกิด ภาพจิ๊บ ที่ ล้อเลียนได้โหดสัตว์มากๆนะฮะนี่ฮะรูปนี้ครับคือ เขาเล่นได้ดีมากนะฮะในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้ออสการ์ก็เลย กลายเป็นอย่างนี้ขึ้นมาเอาล่ะเราไปดูว่าไอ้เกมเนี้ยมัน เล่นยังไงนะครับมันจะไปล้อเลียนลีโอขนาดไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะยังไม่ ได้ลองเล่นเลย ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ กดคลิก ผมคือลีโอนาร์โด ดิคาปิโอและผมต้องการที่จะชนะรางวัลออสการ์ให้ได้เลยในปีนี้เอาละเรามาเล่นกันเถอะ กด G กับ S อ๋อโอเค อ๋อวิ่งตามออสการ์เว้ยแล้วก็กด space เพื่อ jump อ๋อโดด โอเคเริ่ม มาคุณจะได้แล้ว สู้เขาลีโอ ไอ้เชี่ยไม่ไงก็ไม่ทัน อีกนิดเดียว มึงเหนื่อยเหี้ยอะไรวะเนี่ย มีช่วงโบนัสครับอ๋อ เข้าไปลีโอเข้าไปโอ้ชนะได้ยังวะ แมตต์เดมอนจาก The Martian ฝ่าสุญญากาศอะไรใช่ป่ะไอ้เรื่องนั้นน่ะเดี๋ยวก่อน กูไม่ให้มึงได้ไปหรอกกูต้องได้ไอ้มึงอย่าเหนื่อย ไอ้สัตว์แมตต์เดมอน กูวิ่งแต่โอ้กูชนะนะเนี่ย ออสการ์แม่งเร็วเหลือเกิน แสดงให้หนักเข้าไปโอเค กูยังไม่ได้สักทีอะลีโอไอ้เชี่ยนักข่าวมึงเชี่ยอะไรเนี่ย ต้องโดดอีกชิบหาย ไอ้เจียน้ำแข็งจากไททานิกแน่ไอ้ มึงบ้าแล้ว โอ้กูเมื่อยเนี่ย อะไรวะ ตามหานักแสดงผิวดำ อ๋อปีนี้มันมีดราม่าครับคือไม่มีนักแสดงผิวสีที่เข้าชิงออสการ์เลยใช่ไหมฮะเมื่อกี้ก็เลยทำ อะไรวะเนี่ยเอาเลดี้กาก้า มึงไอ้เลดี้กาก้า มึงเหี้ยอะไรกับกูไอ้ อ๋อนี่คือบทพูดนะฮะเมื่อได้รางวัลออสการ์อ้าวพิมพ์ทันไหมทัน เอาออสการ์มาให้ได้ลีโอ สู้ ปาปารัสซี่มึงเยอะแล้วก็โดดจะทันแล้วจะทันแล้วไอ้จะ จะทันแล้ว คอมโบ เหี้ยออสการ์แม่งเร็วสัส โอ้ยโคตร combo โคตร combo โคตร combo ถึงแล้วถึงแล้วไอ้เหี้ย สู้เขาลีโอ สู้เขาลีโอ มึงต้องได้ปีนี้ต้องได้โอ้ยติดเชี่ยนักข่าวเยอะเลยก็ combo ไว้ถึงแล้ว ถึงแล้ว กูเมื่อยแล้วเนี่ย มึงจะเร็วไปไหนเนี่ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เกมนี้มันมีชนะไหมวะเนี่ย ไปลีโอสู้เขาสู้เขาลีโอโอ้ยไอ้สัตว์นักข่าว มึงโดดโดด ลีโอ ถึงแล้วถึงแล้ว ไอ้สัตว์อ๋อ หัวใจหมดแล้วนะฮะรอบสุดท้ายแล้วใช่ไหม สู้เขาลีโอ แม่งชนตลอดเลย นี่ combo combo ได้มาเต็มเลย แต่ไม่ได้ออสการ์ กูขออีกรอบแล้วกัน ได้คะแนนไป 6,400 นะฮะ เอาใหม่ เมื่อยชิบหายเกมนี้ เมื่อยมาก อ่ะ มีหัวใจ3หัวใจนะฮะ ไปลีโอสู้เขาลูกเขา สตีฟจ็อบส์อ๋อ ไมเคิลฟาสเบนเดอร์ จากเรื่องสตีฟจ็อบส์ มึงไม่ได้หรอกกูได้แน่นอนสู้เขาลีโอไอ้สตีฟจ็อบส์มึงแก่แล้วมึงตายไปแล้วมึงจะเพิ่งวิ่งแซงกู แสดงให้หนักเข้าลีโอแสดงให้หนักเข้า ดีมากลีโอ เว้ยเข้าไป ไอ้นักข่าวมึงไม่ได้แดกกูหรอก นี่ลีโอสู้เขาไอ้ชายเบิกไปแล้ว สู้เขาสู้เขาไปไอ้สัสมึง ออสการ์ ตามหานักแสดงผิวดำ นักแสดงผิว ใครวะ ไปสู้เขาลีโอลีโอเลดี้กาก้ามึงอย่ายุ่งกับกู มึงโอ้มึงดีแน่เนอะไม่กูไล่กูไม่ได้อ้าวไอ้กาก้ามึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย มึงอย่ายุ่งกับ กาก้า กูจะ เอ็ดดี้จากเรื่องอะไรเนี่ยมึง จะเลดี้กาก้ามาอีกแล้วมึงจะมายุ่งกับกูได้ไหมเนี่ยอะไรของมึงวะ กูต้องโดดมึงไม่ไปลอยข้างบนบ้างมึงอย่าไล่กูแม่งวิ่งเร็วชิบหายเลยเจ้ามึงเป็นยูเซนโบเอ้า กูไล่ไม่ทัน กูเมื่อยมากกูเมื่อยมาก อ่าน speed อ่าน speed อ่าน speed โอ้กูเมื่อยกูเมื่อยกูบอกตรงกูเมื่อยยังได้วะ ใครมาสู้เขา ปาปาลาซี่ มึงนักข่าวไอ้ combo combo กูทันแน่กูทันแน่ กูทันแน่ กูทันแน่ไอ้สัตว์มึงเยอะมึงไอ้เหี้ยไอ้มึงมาจากกี่สำนักข่าววะเนี่ย ลีโอลีโอฝันเสือจำเข้าไปโดดลมหมดนี่แน่ combo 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 ไอ้สัสมึงอย่าเพิ่งหนีกูออสการ์ออสการ์กูจะได้แล้วไอ้กูไม่พลาดเลยไม่พลาดเลยไม่พลาดไม่พลาดไม่โอ้โหยอดเยี่ยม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 ไอ้สัสไอ้จอ combo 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 ไอ้ ลีโอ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  ยัง เชี่ยมึงอย่ามาเจ้ามึงรู้จักว่าใจ แมทเดมอนแมทเดมอน กูจะได้มึงแล้วกูจะกาก้ามึงอย่าโจกโอ้โหไอ้สองคนนั้นไปแล้วโอ้ไมเคิลฟาสเบนเดอร์มันไปแล้วไอ้เหี้ยกาก้ามึงอยากขวางมึงขวางกูคนเดียวเลย ต้องชนะแมทเดมอนให้ได้มึง จะ ลีโอ ลีโอลีโอลีโอ เหลือชีวิตเดียว เฮ้ย บอสออสการ์ กูต้องตั้งใจมากๆแล้ว ทีเนี้ยต้องตั้งใจมากๆแล้ว สู้เขานะลีโอไป ชนะแน่ลีโอไอ้เหี้ยไอ้เบิร์กไอ้จะ มึง อะไรวะ ไอ้เหี้ยยักษ์แล้วก็ ออสการ์อย่าเพิ่งไปไอ้เหี้ยไททานิกอีกแล้ว เอาละเอาละ ลีโออีกครั้งหนึ่ง ไป ไอ้เชี่ยไม่ไปวะ ไอ้ ไม่โดนกูหรอกนี่แน่หลบได้ ทางเข้า มึงไม่ต้องเอาแล้วกัน มึงไม่ต้องเอาแล้วกันออสการ์เนี่ย กูยอมมึงก็ได้ หรือกูจะอีกรอบดีวะ เมื่อยมาก อย่างอื่นนี่ได้มาเยอะเลยนะ Golden Globe 13 Emmy 29 MTV Award 17 BAFTA อะไรเนี่ย 6 SAG Award 70 โอ้โห มึง นี่ แต่ออสการ์0ไม่ กูต้องให้มันเป็นเลข1ให้ได้ อีกรอบนะ ไปลีโอ เชื่อว่านายทำได้ อ้าว เชี่ยโดนไปหนึ่งแล้ว ทำไมไม่ยอมวิ่ง ทำไมมึงไม่ยอมวิ่ง ทำไมมึงไม่ยอมวิ่ง กูกดแล้วมันไม่ยอมวิ่งอะ เล่นรอบที่3มันไม่ให้กูวิ่งแล้วอะ อ๋อ เกมเหี้ยเนี่ย เล่นครบ3รอบ นี่เดี๋ยวดูนะ กดให้ดูนะ ตอนนี้กดติดนะ Press any key กดติด แต่ดูกูเข้าไปเล่น กดไม่ติดครับ สำหรับเกมนี้ก็คง จบเท่านี้แหละ กูเปลี่ยนเกมดีกว่า